ถ้าเราจะ up level ให้เร็วๆเนี่ย นอกจากเปิดบอร์ด up level แล้วก็ยังต้องทำภารกิจกันด้วยนะ
ใช่แล้วในเกมก็จะมีภารกิจมากมาย เราเพื่อนๆไปทำอยู่นะ ถ้าทำสำเร็จก็จะได้ประสบการณ์เยอะ แล้วก็ยังได้เงินด้วย น่ามาใส่ฮิวรับภารกิจแล้วนะ
เพื่อนๆลองกดที่ไอคอนตรงนี้นะคะ ฝั่งขวาดู เพื่อไปรับภารกิจถัดไป
ใช่แล้วแบ่งเป็นภารกิจทั่วไป
ทั่วไป
skill และทำซ้ำ เราอยากรับภารกิจอะไรก็ได้ ที่ช่องรับได้
ตรงนี้น่ะก็จะมีจะรับภารกิจอะไรก็ได้นะคะ รับเลยรับเลย
พวกเราก็แค่ติ๊กถูก ภารกิจพวกนี้ก็จะแสดงด้านขวามือของจอให้เราเห็นว่าตอนนี้กำลังทำภารกิจอะไรอยู่
ใช
สะดวกมากเล่ยใช่ไหม สะดวกและง่ายมากๆเลย
ใช่ สะดวกและง่ายมากๆ แล้วก็ยังไงต่อเนี่ย ก็จะยังมีระบบ dungeon ด้วย
ใช่ใช่
dungeon
ต้องท้าทาย dungeon กันหน่อย
ระบบ dungeon เนี่ยก็จะมีระดับที่เหมาะกับตัวเอง ตั้งแต่ระดับ 10 20 มีหมดเลย ดูว่าเราจะอยู่เนี่ยระดับไหน
ทุก10ระดับก็จะมี dungeon เฉพาะระดับอยู่ด้วย และจะกระโดดทีละ10ระดับแบบนี้ พอกดเข้าไปแบบนี้ก็จะเห็น drop ของศัตรู มีแต่ของหายากทั้งนั้นเลย เพราะงั้นทุกคนอย่าลืมมาท้าทาย
ใช่
dungeon แล้วอย่าลืมรับสมบัติกันไปด้วย
และยังหาทีมร่วมกันได้ด้วยค่ะ ถ้าสมมุติสู้ไม่ไหวก็หาคนเข้าทีมกันมาได้เลย ก็ไม่ต้องกลัวแพ้ละ มา
ตีตีตี
ใช่ใช่สู้ด้วยกันตีด้วยกันแล้วก็ฆ่ามัน
ตีเลย
<laughs>
<laughs> ตีฮิวสายฮิว ยิ่งทีมมีหลายคนสมบัติก็จะยิ่งเยอะขึ้น โอกาสได้สมบัติก็จะยิ่งสูงขึ้น กลับกันในทีมมีคนน้อย สมบัติก็จะยิ่งน้อย โอกาสได้สมบัติก็จะยิ่งน้อยลงด้วย
เราขอแนะนำนะคะ ถ้าอยากล่าสมบัติแล้วก็ต้องหาคนมาช่วยตีกันเยอะๆนะ
เย้ รีบมาร่วมทีมกับเราเลย
<laughs> การแบ่งสมบัติของ dungeon จะคำนวณจาก damage ที่ทำ ไม่ว่าเราจะเล่นอาชีพอะไรก็ต้องทำ damage ถึงจะได้ของรางวัลนะ
ถ้า damage ไม่พอก็จะไม่ได้สมบัตินะคะ แต่ไม่ต้องกังวลมาร่วมทีมกับเราจะได้สมบัติทั้งหมดเลยนะ
รวมตัวเราด้วยนะ
ดีกว่า
มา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 สร้างกิลด์กัน ตั้ง
ค่าบริจาคกิลนี้จะซื้อของที่หาซื้อไม่ได้ทั่วไปเป็นสมบัติหายากต่างๆ
ทุก